นี้ไป พึงพากันตั้งใจ สำรวมใจของตนให้ดี น้อมสติเข้า มาภายใน ให้มารู้กายรู้จิตนี้อยู่ ในปัจจุบัน ถือเอาปัจจุบัน เป็นการบำเพ็ญ จิตตภาวนา การภาวนาถ้าไม่กำหนด ลงในปัจจุบันแล้ว จิตใจสงบไม่ได้ ให้เข้าใจ ถ้าใจมันอยากคิดส่งไปอดีตอนาคตก็สะกดไว้ เพ่งอยู่ในปัจจุบันนี้ มันจะเกิดทุกขเวทนาอะไรขึ้นก็อดทนเอา อย่าไปหวั่นไหวกับมัน เรื่องของขันธ์ห้า เรื่องของกิเลสมัน ไม่มีหรอกความสงบไม่มี มีแต่วุ่นวาย มีแต่ ฟุ้งซ่านไปอย่างนั้นแหละ มีแต่ สมาธิเท่านั้นแหละมันสงบลงได้ เพราะนั้นเราต้องมุ่งใส่ความสงบเป็นที่ตั้ง ทำยังไงจิตจะสงบลงไป ก็ทำลงไป เพ่งลงในปัจจุบันอย่างที่ว่านี่แหละ มันจะสงบลงได้นะ หยุดยั้งความคิดความนึก แม้มันพุ่งซ่านไป ในอารมณ์ต่างๆให้พากันทบทวนดูให้ดี ให้ตนปล่อยตนของตนคือปล่อยจิตนี่นะ ให้คิดไปตามกระแสของ ตัณหาความอยากความปรารถนา มานับชาติไม่ถ้วนแล้ว มันก็ไม่ได้อะไรได้แต่ทุกข์ เกิดมาในชาตินี้ เราก็มาตกเป็นทาสของตัณหา คือเป็นทาสแห่งความอยาก อยากได้อะไรต่ออะไรไม่มีสิ้นสุด เมื่ออยากแล้ว ไม่ได้ตามประสงค์ก็เป็นทุกข์ เมื่ออยากแล้วไปแสวงหา การแสวงหามันก็เป็นทุกข์ เมื่อได้มาแล้วมารักษา ดูแลอยู่ ก็เป็นทุกข์กลัวมันจะหาย ผู้มีเมียมา ถ้าเมียมีรูปสวยรูปงามบ้าง เช่นนี้แล้วก็ ระแวงกลัวเมียจะไป เล่นชู้จากผัว ไอ้ผัวก็เป็นทุกข์เป็นร้อน บางที เห็นเมียไปแสดงกิริยาเจ้าชู้อะไรนิดหน่อย ก็ถึงกับฆ่าเมียตาย เพราะความหึงหวงนั่นแหละ ไอ้ฝ่ายเมียก็เหมือนกัน ถ้าไปได้ผัวรูปหล่อเจ้าชู้ซะบ้าง หวงหลาย ผัวไปติดพันกับหญิงอื่นหรือไป สังคมกับหญิงอื่นไม่ได้ จะต้องทะเลาะวิวาทกันเลย นี่แหละเพราะฉะนั้นจึงว่า ของรักของชอบใจต่างๆ เมื่อได้มาแล้วไม่ใช่ว่ามันเป็นสุขสบายเมื่อไร แก้วแหวนเงินทองก็เหมือนกัน เมื่อได้มาแล้ว ก็ต้องมารักษา กลัวโจรขโมยมันจะมาลักมาจี้ปล้นเอา ฝากไว้ธนาคารมันก็ปลอดภัยดีว่างั้น จริงอยู่เวลามันอยาก ได้อะไรมามันก็ไปถอนเอามา จ่ายก็หมดไปหมดไป ไม่มีอะไรที่จะยั่งยืนอยู่ได้ ถ้าสมบัตินั้นยังเหลือยังมีอยู่ เวลาจะพัดพรากจากมันไป หรือจะตายจากมันเนี่ยก็เสียดายอะไร ก็เป็นทุกข์ใจ บุคคลผู้ไม่ได้ฝึกฝน จิตใจตัวเองเนี่ย ยอมเป็นทุกข์กับสมบัติทั้งหลายในโลกนี้โดย สามการอย่างว่ามานี่แหละ ให้เข้าใจ ผู้ใดพิจารณาเห็นอย่างนี้แล้ว มันก็จึงเบื่อหน่าย ท่านผู้มีอินทรีย์แก่กล้า จึงได้ออกบวช เพราะว่าพิจารณาเห็น ว่าสิ่งที่ตนต้องการปรารถนานั้นล้วนเต็มไปด้วยภัย อันตราย อยู่รอบด้านเลย เป็นอย่างนั้น เมื่อได้คิดเห็นได้อย่างนี้แล้ว ก็จึงได้ถอนตัวออกจาก การครองเรือน มาบวชในพุทธศาสนา แล้วตั้งใจฝึกฝนจิตใจของตนให้ดี โดยความไม่ประมาท เพราะเพียงแต่เบื่อหน่ายในการครองเรือนเท่านั้น แล้วนี้มาบวชไม่ใช่กิเลสมันหมดไป เพียงแต่มันสงบลงไปชั่วคราวเท่านั้นเอง ถ้าเกิดความประมาท เผลอเลอเลินเล่อเข้าไปเมื่อใด กิเลสของเก่านั่นแหละมันก็ลุกขึ้น ครอบงำจิตใจอีก อ้าวบวชมาแล้วก็อยู่ไม่ได้อีกก็ต้องสึกออกไป สึกออกไปแล้วไปทำการทำงานหาเลี้ยงชีพ บนทุกข์แบบนี้นะโอ้ย ถ้าบวชอยู่แล้วก็ยังสบาย สึกออกมาแล้วก็มาทำงานทำการก็เป็นทุกข์เป็นยากอย่างนี้แหละ มีแต่เรื่องทุกข์ในโลกสงสารอันนี้ ถ้าเราจะเพ่งพิจารณาดู โดยเหตุผลจริงๆแล้ว ไม่มีสิ่งใดที่จะให้ความสุขยั่งยืนอยู่ได้ สุขก็สุขชั่วคราวเท่านั้นเอง ไม่ใช่ว่ามันสุขยั่งยืนเมื่อไรอ่ะ ไอ้อย่างนี้นี่มัน ความจริงมันมีอย่างนี้นะ มันควรจะคิดควรพิจารณา ผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลาย ผู้มีความเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในพระสงฆ์ เช่นนี้ละก็สมควร ที่ สมควรจะพึ่ง ภาคเพียรพยายาม ฝึกตนทรมานตนเข้าไป ก็ในเมื่อเราเห็นโทษเห็นทุกข์ภัย ในสงสารแล้ว ก็จึงได้ สนใจในการปฏิบัติธรรม ผู้เป็นคฤหัสถ์ก็ปฏิบัติได้ ไม่ใช่ปฏิบัติได้แต่นักบวช ทั้งที่เห็นภัย ในสงสารอยู่นั่นแต่ก็ยังไม่สามารถ ที่จะสละมันได้โดยเด็ดขาด ก็ต้อง อาศัยทุกข์นั่นแหละเป็นอารมณ์ ปฏิบัติธรรมอยู่ในบ้านในเรือนนั่นเอง นี่แหละทุกข์หนอ ทุกข์มันเป็นอย่างนี้ สอนตนเข้าไป ความทุกข์นั้นมันเกิดจากตัณหา ที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ ในอริยสัจธรรมทั้งสี่ นั่นเป็นเรื่องที่แน่นอนจริงๆถ้าละความอยาก ได้เท่าใดทุกข์มันก็ทุกข์ทางใจก็เบาบางไปได้เท่านั้นนะ เพราะฉะนั้นเป็นคฤหัสถ์ครองเรือน ไม่ใช่ว่าจะละไม่ได้ตัณหานะ เราก็เลือกละในสิ่งที่พอจะละได้ สิ่งใดมันยังละไม่ได้ก็ อาศัยมันไปก่อน เช่นตัณหาที่มันพาให้ไปทำบาปนี่มันควรจะละ ทิ้งมันเสียเลย ไม่ควรจะหล่อเลี้ยงมันไว้ เพราะมันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์นานาประการ ทุกข์ในชาตินี้แล้ว ยังไม่พอ ละโลกนี้ไปแล้วก็ไปทุกข์ในโลกอื่นต่อไปอีก ด้วยอำนาจแห่งบาปกรรมที่ตนทำเพราะอาศัยตัณหาเป็นมูลเหตุ เนี่ยมันทำบาปกรรมใส่ตนและบาปกรรมมันก็นำไปสู่ทุกข์ เป็นธรรมดาเนี่ย เหมือนอย่างที่ เรื่องอดีตเรื่องอนาคต บุคคลก็ไม่สามารถจะมองเห็นได้ แต่ว่าก็คาดคะเนเอาว่าเป็นไปได้ เพราะเราถือเอาปัจจุบันนี่เป็นเครื่อง ตัดสิน ปัจจุบันนี่บุคคลที่เป็นทุกข์อยู่ในโลกอันนี้นะ มันก็ทุกข์เพราะตัณหาไม่ใช่เหรอ นี่แหละ การครองเรือนมีผัวมีเมียมีลูก ก็เป็นเหตุให้สร้างบ้านสร้างเรือนขึ้นมา เป็นเหตุให้ทำการงานแสวงหาโภคะทรัพย์สมบัติ แสนทุกข์แสนยากแสนลำบาก นี่ อันนี้ไม่เพราะตัณหาเหรือ หรือเพราะอะไรมองดูให้มันเห็น แต่ ถ้าตนมันตกอยู่ในหลุมของตัณหา มั่นคงไม่สามารถจะถอนตัวออกได้ ก็พยายาม ถอนตัณหาไอ้ส่วนหยาบๆที่พาไปทำบาปทำกรรมมันชั่วร้าย ห้าประการมี ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม กล่าวมุสาวาทดื่มสุราเมรัย กัญชายาฝิ่นเฮโรอีน ตลอดถึงบุหรี่หมู่นี้นะ ก็พยายาม ละความชั่วเหล่านี้ ออกจากกายวาจาใจของตนให้ได้ เมื่อละตัณหาอย่างหยาบนี้ได้แล้วก็ชื่อว่าละกรรมละเวร ความชั่วร้ายต่างๆได้ ผู้นั้นก็ มีความสุขกายสบายใจเวลายังมีชีวิตอยู่นี่ บุคคลผู้มีศีลแล้วย่อมไม่เบียดเบียนคนอื่น ไม่ทำบุคคลอื่นและสัตว์อื่นให้เป็นทุกข์เดือดร้อน เวรและภัยทั้งหลายก็ไม่เกิดมี เรียกว่าไม่ได้สร้างศัตรูให้มีแก่ตนของตน เช่นนี้แล้ว นอนตาก็หลับสบายดี ไม่นึกกลัวใครจะมาแก้แค้นตอบแทน ถ้าที่ตนไปทำให้เขาเป็นทุกข์เดือดร้อนไม่มี นี่อานิสงส์ศีลที่เราเห็นได้ในปัจจุบัน ไอ้ที่มนุษย์ที่มันเบียดเบียนกันฆ่ากัน ตายอยู่ในโลกนี้นะ ล้วนแต่เป็นผู้ไม่มีศีลทั้งนั้นเลย ลองสังเกตดู ไม่สำรวมในศีล เบื้องต้นนี่ก็ยังไม่ ทำร้าย ซึ่งกันและกันทางด้วยกายหรือด้วยอาวุธต่างๆก่อน แต่มันทำร้ายกันด้วย กิริยาวาจาอันหยาบโลนต่างๆนี่เมื่อโกรธกันขึ้นมาแล้วก็พูดคำหยาบคายด่าแช่งกันเข้าไป ผู้ที่ถูกด่าก็โกรธ ต้องด่าตอบกันไป มีผู้ห้ามก็เลิกลากันไป แต่เราก็ผูกใจเจ็บไว้อย่างนั้นแหละ อันเมื่อได้โอกาส กระทบกระทั่งกันเข้าไปกระทะเลาะวิวาทกันอีก อย่างนี้นะ เมื่อมันหนักเข้าหนักเข้าก็ถึงกับ ลงไม้ลงมือสะสมอาวุธประหัตประหารกันขึ้นไป ให้ล้มให้ตายไป หมู่นี้ เรื่องของที่เป็นผู้ไม่สำรวมในศีล เป็นผู้ไม่ละตัณหาความอยาก อย่างที่ว่ามาแล้วนั่นแหละ มันก็เป็นเหตุให้ได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันในปัจจุบันนี้นะ มันเป็นอย่างนั้น เมื่อเบียดเบียนซึ่งกันและกันแล้วก็สร้างบาปสร้างเวร ไปไว้ การเบียดเบียนกันผูกใจเจ็บต่อกัน มันเป็นกรรมเป็นเวร มันหาได้ สงบลงไหม ในเมื่อยังไม่ได้ แสดงความผิดต่อกันและกันไม่ขอโทษกัน ไม่ได้ให้อภัยต่อกันและกันแล้ว อันเวรนั้นมันก็ติดสอยห้อยตามไปอยู่อย่างนั้นแหละ เมื่อมันได้โอกาสเมื่อใด มันก็ให้ผลเมื่อนั้น ถ้ามันไม่ให้ผลใน ไม่ได้โอกาสในปัจจุบันนี้ มันก็จะไปให้ผลในชาติหน้าต่อไป มันเป็นอย่างนี้เรื่องกรรมเรื่องเวรนะ เรื่องกรรมเรื่องเวร มันก็มาจากความเป็นผู้ไม่สำรวมในศีล เพราะฉะนั้นอย่าไปละเลย ผู้ปฏิบัติธรรมนะทั้งนักบวชทั้งคฤหัสถ์ อย่าไปลืมตัว ให้ถือว่าศีลนั่นเป็นสมบัติอันล้ำค่า ประจำชีวิตของตน ให้นึกว่า ถ้าตนละเลยศีลเสีย เช่นนี้แล้วก็ ตนก็จะต้องเป็นคนชั่วแน่นอน เตือนตนบ่อยๆถ้าตน ละศีลเสียแล้วความโลภโกรธหลง อันหยาบคายร้ายกาจทั้งหลายก็ย่อม เกิดขึ้นใน จิตใจนี้ ต้องให้คิดให้ดำริเสมอไป หากตนสำรวมในศีลอยู่ตราบใดแล้ว กิเลสเหล่านี้จะเกิดขึ้นในไม่ได้เลย เช่นอย่างศีลข้อที่หนึ่งปาณาติบาตอย่างนี้นะ ท่านห้ามไม่ให้ฆ่าสัตว์อย่างนี้ มันก็เริ่มตั้งแต่ห้ามไม่ให้ทะเลาะวิวาทกันนี่แหละไป นี่เพราะมันเป็นเส้นสายของการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต การทะเลาะวิวาทกัน กระทบกระทั่งกันไม่เคารพจำเกรงต่อกันและกัน อย่างนี้นะ ต่างคนต่างก็แข็งกระด้างต่อกันและกันอย่างนี้ มันก็เป็นเหตุให้ได้ทะเลาะวิวาทกัน เมื่อหนักๆเข้ามันก็ลงไม้ลงมือประหัตประหาร ซึ่งกันและกันไปนี่ ลองพิจารณาดูสิ ความเป็นผู้ไม่สำรวมในศีลให้รอบคอบ บางคนอาจจะเข้าใจไปว่า ถ้าไม่ลงมือฆ่า ผู้อื่นและสัตว์อื่นนะมันไม่เป็นบาปดอกศีลข้อนี้ เพียงแต่ทะเลาะวิวาทกันด่ากันแช่งกัน หรือว่า แสดงกิริยากายต่อกันอันหยาบคายอันไม่ดีไม่งาม อย่างนี้ไม่ถือว่าผิดศีลข้อนี้ ผู้ใดเข้าใจอย่างนั้นเนี่ยมันเรียกว่า เข้าใจ มีความรู้สึก ต่อศีลนี่หยาบ หยาบมากนะ ไม่ได้เข้าใจหรือมีความรู้สึกต่อศีลนี่ละเอียดเข้าไปกว่านั้น ถ้าหากว่าเข้าใจละเอียดกว่านั้น ก็ย่อมเข้าใจตามที่ชี้แจง มาเมื่อตะกี้นี่แหละ ต้องให้เข้าใจ เหตุนั้นศีลน่ะ พระพุทธเจ้ายังแสดงไว้ ในบารมี10 ประการนั่นน่ะ ศีลบารมี ศีลอุปบารมีศีลปรมัตถบารมี ศีลเนี่ยมันมีอยู่3ชั้นนี่ชั้นต่ำชั้นกลางชั้นสูง ชั้นต่ำ นี่ก็หมายความว่าอย่างที่ว่ามาแล้วนั่นแหละ การทะเลาะวิวาทกันด่าแช่งกันหรือว่า ตบตีกันไม่ถึงล้มถึงตายไม่ถือว่าผิดศีล อะไรทำนองนี้นะ เนี่ยแล้วก็ จัดว่าเป็นศีลบารมี ศีลอุปปารมีแบบนี้ เอาการเบียดเบียนกันกระทบกระทั่งกันด้วยกายด้วยวาจา ไม่ถึงล้มถึงตาย ก็ได้ชื่อว่า ผิดศีลข้อนี้ มันก็ละเอียดเข้าไปอย่างนั้นแหละ ผู้ที่ รู้สึกตัวได้ว่าการกระทบกระทั่งผู้อื่นด้วยความโกรธ ความไม่พอใจต่างๆด้วยกิริยากายก็ดีกิริยาวาจาก็ดี ได้ชื่อว่าผิดศีล ผู้ใดรู้ได้อย่างนี้แล้วก็สำรวมระวังตน ระวังมือระวังเท้าระวังกิริยากายวาจา แม้มันกระทบกระทั่งคนอื่น แม้มันจะไม่พอใจ ต่อบุคคลใดก็ข่มใจละ ความไม่พอใจนั้น ไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะดับไปจากจิตใจ ไม่พึงสะสมความไม่พอใจ ให้มากขึ้นในใจมันก็กลายเป็นความโกรธ เมื่อมันมากขึ้นแล้วนะ มันเป็นอย่างนั้น อทินนาทานกาเมสุมิจฉาจาร มุสาวาทต้องเสพของมึนเมาต่างๆหมดนี้ มันก็ล้วนตั้งแต่ เป็นบ่อเกิดแห่งความโกรธความพยาบาท เป็นบ่อเกิดแห่งการฆ่ากันเบียดเบียนกันและกัน เป็นกรรมเป็นเวรทั้งนั้นเลยต้องพิจารณาให้ละเอียดถี่ถ้วน ผู้รักษาศีลน่ะ อย่าไป นิ่งนอนใจ ต้องให้รู้รายละเอียด เข้าไปเรื่อยๆไป เช่นนั้นมันจึงจะสามารถสำรวม ศีลห้าข้อนี้ ให้ได้โดยครบถ้วนบริบูรณ์ เรียกว่าเป็นศีละ ปรมัตถบารมีขึ้นไป คือศีละปรมัตถบารมีนี่ เป็นการรักษาศีลอย่างเข้มงวดกวดขันจริงๆ ถึงกับว่า เมื่อตนได้สมทานมั่นในศีลอย่างนี้แล้ว ใครมาใช้อำนาจบาใหญ่บังคับให้ทำลายศีล ข้อใดข้อหนึ่งอย่างนี้นะ ผู้นั้นจะไม่ทำลายเป็นเด็ดขาดเลย ถ้าไม่ทำลายจะฆ่าเอาฆ่าก็ฆ่าไป ยอมพลีชีวิตเพื่อศีล โดยตรง เหมือนอย่าง โจรขโมยแต่อดีตทนหลังชาติศาสนาพระพุทธเจ้ากัสสปะ ลักของเขาแล้ว พากันวิ่งหนีเข้าป่าไปเจอพระ ขอพึ่งพระ พระท่านก็ให้สมาทานศีล เมื่อสมาทานศีลแล้วท่านก็แนะนำว่าอย่าไปเบียดเบียน ตอบโต้เจ้าของทรัพย์เมื่อเขาตามมา เขาจะทำอะไรก็แล้วแต่เราต้อง สำรวมในศีลให้มั่น แล้วเราจะได้ไปสู่ ความสุขเมื่อละโลกนี้ไปแล้ว โจรเหล่านั้นเชื่อพระเถระก็ปฏิบัติตาม เจ้าของติดตามมาเขาทุบเขาตีจนล้มจนตายก็ไม่สู้เลย ใจฝักใฝ่ นึกถึงแต่ศีล นึกถึงแต่คุณพระรัตนตรัยเป็นอารมณ์ พอคนเหล่านั้นตายลงแล้วก็ไปเกิดสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ในครั้งนั้นฟังว่ามีจำนวนถึง900คน เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าจึงได้ทรงแสดงอานิสงส์ศีลไว้ว่า สีเลนะสุขติงยันติ ผู้มีศีลจะไปสู่สุคติโลกสวรรค์ดังนี้ ก็ได้แก่โจร900คนนี่แหละเป็นอุทาหรณ์เป็นตัวอย่าง ถ้าหากว่า สละชีวิตเพื่อศีลจริงๆเช่นนี้แล้ว แม้จะตายจะอายุสั้นในโลกนี้มันก็ไม่เป็นไร เพราะไม่ตายครั้งนี้ต่อไปมันก็จะตายอยู่เหมือนกัน แต่ถ้าบุคคลตายไป ด้วยความเป็นผู้ไม่มีศีลอย่างนี้ไง ก็จะไม่มีทางจะไปสู่สุคติโลกสวรรค์ไปไม่ได้เลย อย่างนี้ นี่แหละท่านเรียกว่า ศีลปรมัตถบารมี แปลว่ารักษาศีลอย่างยิ่งเลยทีเดียว เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นการ ปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนานี่ ไม่เฉพาะแต่ศีลอย่างเดียวแหละ แม้สมาธิก็ดีปัญญาก็ดี มันก็สูงขึ้นไปโดยลำดับอย่างนี้แหละ แต่ผู้ใดมีความภาคเพียร ไม่ท้อไม่ถอย แล้วเช่นนี้นะ ก็สามารถที่จะบำเพ็ญ ศีลสมาธิปัญญานี่ ให้สูงขึ้นไปโดยลำดับ ถ้าบำเพ็ญศีลนี่ให้ไปได้ถึง ปรมัตถศีลแล้วอย่างนี้ มันก็แน่นอนแหละ การบำเพ็ญสมาธิ มันก็สูงขึ้นไปได้ มันเป็นอย่างนั้น เพราะว่า กิเลสอันหยาบๆมันระงับดับไป ด้วยอำนาจแห่งปรมัตถศีล อย่างนี้นะ มันยังเหลือแต่ กิเลสอย่างกลาง นี่เรามาพยายาม บำเพ็ญทำใจให้สงบระงับลงไป เช่นนี้แล้วก็ สามารถที่จะ ระงับกิเลสอย่างกลางนี้ลงได้ ถ้าเราเพียรเพ่ง จิตใจอยู่ในปัจจุบันนี้นะ ให้ใจมัน สงบหนักแน่นลงไป อย่างนี้แล้วก็ นิวรณธรรม ทั้งห้าประการนั้น ก็ย่อมสงบระงับลง ดังแสดงมา